ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 25 สิงหาคม 2565 โดยใช้ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ เปิดโฉม 3 กุนซือตัวเต็งคุมทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดU23 ปีโดยกุนซือทีมชาติไทยชุดU23 ปีจะไม่มีการจ้างโค้ชต่างชาติเข้ามาทำทีมเนื่องจากเรื่องของงบประมาณโดยจะมีการเลือกใช้โค้ชชาวไทยเข้ามาคุมทีมแทนซึ่งทัพช้างศึกชุดU23 ปีมีภารกิจสำคัญในปีหน้าหลายรายการที่สำคัญคือรายการระดับเอเชียรวมถึงเป้าหมายคว้าตั๋วไปเล่นโอลิมปิกเกมในครั้งนี้ ซึ่งงานนี้บอกได้เลยว่าเรามาเปิดโฉม 3 กุนซือตัวเต็งที่แฟนบอลอยากจะเห็นมาคุมทีมชาติไทยชุดU23 ปีมากที่สุดในเวลานี้เริ่มจากคนแรกก็จะเป็นซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองสัญญาใกล้ครบแล้วกับทางของอัญญาลายยังไม่มีวี่แววนะว่าจะต่อสัญญาในครั้งนี้ ต่อมาคนที่ 2 ก็จะเป็นโค้ชทัชวันศรีปานและคนที่ 3 ก็จะเป็นโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐแฟนบอลอยากจะเห็นใครคุมทัพช้างศึกU23 ปีมากที่สุดในครั้งนี้มาร่วมโหวตกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เดือดจัดความรู้สึกแฟนบอลเจแปนทำไมมิชาไม่ส่งสุภโชคลงตัวจริงสักที โดยกันนี้เรามาดูความคิดเห็นของแฟนบอลญี่ปุ่นที่มีต่อทางสุภโชคสารชาติกองกลางทีมชาติไทยที่มิฮาโรเปโตวิชยังไม่ยอมส่งเขาลงสนามเป็น11ตัวจริงสักทีพวกเขาคิดเห็นกันอย่างไรงานนี้ไปชมกันได้เลยเริ่มจากคอมเมนต์ที่ 1 อยากเห็นสุภโชคเป็นตัวจริงนะคอมเมนต์ต่อมาฉันสนับสนุนนักเตะไทยนะคอมเมนต์ต่อมาฉันคิดว่าถึงเวลาที่ทางสุภโชคจะเริ่มต้นตำแหน่งตัวจริงครั้งแรกในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาฉันอยากเห็นคิมกุมฮีเล่นร่วมกับทางสุภโชคสักที คอมเมนต์ต่อมาจะเกิดอะไรกันขึ้นกับรายชื่อผู้เล่นตัวจริงหลังจากนี้สงสัยคิมกอนฮีจะปรากฏตัวอยากดูสุภโชคจังเลย คอมเมนต์ต่อมาสุภโชคเล่นเข้ากับเพื่อนได้ดีเขาควรเป็นตัวจริงนะ คอมเมนต์ต่อมาสุภโชคคู่คิมกุนฮี คอมเมนต์ต่อมาฉันเห็นด้วยที่ทางสุภโชคจะอยู่ในรายชื่อตัวจริงถ้าเขาอยู่ในรายชื่อตัวจริงฉันจะรีบเดินทางไปชมเขาติดขอบสนามเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาฉันมีความหวังกับสุภโชคเขาเป็นผู้เล่น FW ที่แข็งแกร่งมากในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมารายชื่อผู้เล่นตัวจริงที่คาดหวังสำหรับแฟนการแข่งขันโทสุโดยกีฬาบนท้องถนนก็คือคาโนะ ทากามิเนะ โอกามุระ ชุนทานากะ ฟุกุโมริ ไวเดอร์เนส ชูก้าบรูกัส โคกาชิวะ ซาเวียลและก็คิมแคฮีผู้เล่นสำรองได้แก่โอทานิ นากามุระ มิยาสวะ อาโอกิ โคไมและก็สุภโชคสุดท้ายก็จบด้วยโคโรกิในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาฉันยังไม่ได้ชมสุภโชคแบบเต็มๆเกมสักทีฉันรอดูเขาอยู่นะ คอมเมนต์ต่อมาผมอยากจะสนับสนุนสุภโชคยืนตัวจริงที่กำลังเผชิญกับความท้าทายในญี่ปุ่นอยู่ในตอนนี้เขาจะช่วยกอบกู้ช่วยทีมได้มากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาเกี่ยวกับสุภโชคเนี่ยเหรอควรให้เวลาเขาเล่นมากยิ่งขึ้นควรใช้เขาตำแหน่งทางฝั่งซ้ายจากตรงนั้นการตัดเข้าในเป็นลักษณะของเช็คมีความคิดเห็นของคนไทยมากมายในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาเราจะเห็นสุภโชคลงสนามที่มากกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมาฉันมีความหวังสูงสำหรับทางกันชีและก็สุภโชคในครั้งนี้นะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะแฟนๆอยากจะเห็นทางสุภโชคสารชาติคนนี้ลงเล่นเต็มเกมสักที เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ลุ้นจนถึงวินาทีสุดท้ายบทสรุป ACL รอบรองชนะเลิศอุระวะเรดชุนบุกคุนได โดยกันนี้แมตช์ชี้ชะตาโซนเอเชียตะวันออกศึกฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีก 2022 รอบรองชนะเลิศซึ่งสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์ทีมแกร่งเจลีกญี่ปุ่นพบกับทางจูบุคุนไดมอเตอร์ทีมแชมป์เคลีกจากเกาหลีใต้โดยกันนี้เวลา 17:30 น.ตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่อง Eleven Sport สนามไซตามะสเตเดียมณประเทศญี่ปุ่นนะ โดยกันนี้ครึ่งแรกเจ้าถิ่นอุระวะมาได้ประตูขึ้นนำเร็ว 1-0 จากการทำประตูของยูสเกะมัตสึโอะจบครึ่งแรกอุระวะเรดนำชูบุคุนไดไปอยู่ 1-0 โดยมาครึ่งหลังทั้งสองทีมเล่นกันอย่างสูสีอุระวะเรดมีเปอร์เซ็นต์การครองบอลที่ 47% ส่วนชูบุคุนไดมอเตอร์ครองบอลอยู่ที่ 53% มีโอกาสลุ้นจบสกอร์เท่ากันอยู่ที่ 6 ครั้งเข้าสู่ครึ่งหลังชูบุคุนไดมอเตอร์มาได้จุดโทษนาทีที่ 55 เมื่อทางเซลโฮงปาร์คยิงให้กับทางชุนบุคุนไดตามตีเสมออุระวะเรดเป็น 1-1 และก็จบ 90 นาทีอุระวะเรดไดมอนด์เสมอกับทางชูบุคุนไดมอเตอร์เป็น 1-1 ต้องไปตัดสินกันด้วยการต่อเวลาพิเศษเข้าสู่ช่วงต่อเวลาพิเศษชูบุคุนไดมอเตอร์พลิกขึ้นนำอุระวะเรดไป 2-1 จากการทำประตูของโกวุนฮัมและกำลังจบลงด้วยชัยชนะของชุมุคุนไดอยู่แล้วเจ้าถิ่นอุระวะมาตามตีเสมอสำเร็จเป็น 2-2 นาทีที่ 120 จากการทำประตูของแคสเปอร์จังเกอร์ และก็จบ 120 นาทีอุระวะเรดเสมอกับทางชูบุคุนไดมอเตอร์ไป 2-2 ต้องไปตัดสินกันจากยันยิงจุดโทษสุดท้ายอุระวะเรดโดนจุดโทษเอาชนะชูบุคุนไดมอเตอร์ไป 3-1 ส่งผลให้อุระวะเรดไดมอนด์ทีมแกร่งจากญี่ปุ่นผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ACL ในครั้งนี้ได้สำเร็จนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ นัด 3 ผลเซอร์ไพรส์บทสรุปทีมชาติเวียดนาม U19 ปีเจอกับทางโอซาก้าซังกูยูนิเวอร์ซิตี้ โดยการนี้นะผมทางหลังจากที่ 2 แมตช์แรกแพ้กับทางทีมชาติญี่ปุ่นชุด U18 ปี 0-5 และแพ้กับทางสโมสรเซเรโซโอซาก้า U18 ปี 2-5 ทีมชาติเวียดนามชุด U19 ปี ลงสนามอุ่นเครื่องแมตช์ที่ 3 ที่ประเทศญี่ปุ่น ผลปรากฏว่าทีมชาติเวียดนาม U19 ปีแพ้กับทางโอซาก้าซังโจยูนิเวอร์ซิตี้ทีมมหาลัยของญี่ปุ่นเพียงแค่ 0-1 เท่านั้นสำหรับทีมชาติเวียดนาม U19 ปี ภายใต้การนำทัพของดินจะนำเตรียมทีมสลับเพื่อจะไปลุยฟุตบอลโลก U20 ปีในครั้งหน้านั่นเองนะผมเป็นว่างานนี้ต้องมาดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับ กระหึ่มอาเซียนเนี่ยนะเปิดโฉม3แข้งเวียดนามบนเวทีลีกฝรั่งเศส โดยงานนี้ไม่ได้มีแค่กวงไห่ซะแล้วเมื่อบนเวทีลีกเดอร์ของฝรั่งเศสไม่ได้มีเพียงแข้งจากอาเซียนอย่างเหียงกงไห่คนเดียวเท่านั้นล่าสุดมีการเปิดเผยว่าลีกเดอร์ของฝรั่งเศสมีอีก2แข้งเวียดนามที่ค้าแข้งอยู่ในปัจจุบันนี้ โดยคนแรกนั้นก็จะเป็นเจสันเพนเดน นักเตะตำแหน่งแบ็กซ้ายวัย 25 ปี ลูกครึ่งเวียดนามฝรั่งเศส ปัจจุบันเล่นกับทางสโมสรคิววินรีบรูออง ทีมคู่แข่งที่กำลังแย่งกันหนีตกชั้นกับทางโป FC ต้นสังกัดของเหงียนกงไห่เขาคือแข้งเยาวชนเด็กสร้างของสโมสรซาโชผ่านการติดทีมชาติฝรั่งเศสชุด U16 ปี และก็ U18 ปีมาแล้ว ที่สำคัญเขาเคยสัมภาษณ์ผ่านสื่อว่าต้องการจะเล่นกับทางทีมชาติเวียดนามเพิ่มเติมกันอีกด้วยนะ จะมาคนที่ 2 ก็จะเป็นชอนฟรีดูบรอง กองหน้าลูกครึ่งเวียดนามฝรั่งเศสวัย 30 ปี ปัจจุบันเล่นกับทางทีมสโมสรเบรวานเป็นทีมคู่แข่งในลีกกับทางโป FC โดยผ่านการแข่งขันกับสโมสรเชอร์ดองกับบาสเตียนมาแล้ว ซึ่งเมื่อถึงเวลาโป FC พบกับต้นสังกัดของนักเตะ 2 คนนี้สื่อเวียดนามคงจะประโคมข่าวใหญ่อย่างแน่นอนสำหรับเหงียนกวงไห่ล่าสุดโป FC อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะ ลงสนามไป4นัด ไม่สามารถช่วยทีมคว้าชัยชนะได้เลย เก็บไปได้เพียงแค่2แต้มเท่านั้น และก็อยู่ในสถานการณ์สุ่มเสี่ยงต่อการตกชั้น รั้งอันดับที่ 18 ของตารางคะแนนในเวลานี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ โลเวนอายุ 23 ปีส่งเจ้าตั้นลงตัวจริงในศึกเบลเยียมเนชั่นแนลดิวิชั่น 1 นัดที่ 2 โดยสิริมงคลรัตนภูมิมิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวไทย ออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงในเกมลีกนัดที่ 2 ของฤดูกาลช่วย OH โลเวนอายุ 23 ปี โดยการแข่งขันเบลเยียมเนชั่นแนลดิวิชั่น 1 นัดที่ 2 ที่ทาง OH โลเวนอายุ 23 ปี บุกไปเยือนปาโตรไอเดนเมื่อเวลา 01:00 น.ของเวลาประเทศไทย โดยเกมนี้เอ็ดดี้ฟาเฮมัสผู้จัดการทีม OH โลเวนชุดอายุ 23 ปี หลังจากที่เก็บชัยชนะนัดแรกที่ผ่านมา ก็พร้อมส่งแข้งหลักลงสนามโดยพร้อมเพรียงนำทัพมาโดยโจกิริชสิริมงคลรัตนภูมิ และก็ซานติปรามอสมิงโก โดยเกมในครึ่งแรกลูเวนตามหลังอยู่ 0-1 ก่อนที่ครึ่งหลังไฮเดนจะทำเพิ่มอีก 2 ประตู และจบเกมลูเวนอยู่ 3 ปีพ่ายไป 0-3 ในครั้งนี้ สำหรับทาง OH ลูเวนอยู่ 3 ปี ลงสนามไปทั้งสิ้น 2 นัด เก็บได้ 3 แต้ม ส่วนโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทีม จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนีโนเวในช่วงวันอาทิตย์หน้า เวลา 20 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 25 สิงหาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ